สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเมือง นกเขา เมืองพัฒนาการของเขานะครับ ผมว่าอยู่ในต้นมะนาว นะครับไข่สองใบ ก็อยู่ใกล้ๆคนนี่แหละครับนก เพราะว่าเขาคุ้นชินกับคน ก็ผม เห็นเขาไข่อยู่สองใบ นี่แม่เขาสงสัยออกไปหากิน เห็นแต่ลูก มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าที่เขาฟักออกมาเป็นตัว ก็เริ่มมีขนปุกปุยกับนกเขาชวา นกเขาชวา ตอน อ่าเขาฟักใหม่ๆบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเมือง อ่า นี่ครับ มันมีสองห้าง ก็อยู่ใกล้ๆคนนะครับบ่ได้ อ่าเฮาบ่ทำลายเขาเขาก็ไว้ใจไว้กับเฮา แต่เขาก็มาออกแม่แพร่ลูกนะครับขยายพันธุ์ อยู่ใกล้ๆนะครับคน ก็ดีครับเพราะว่า อ่าก็สิได้เห็น ความเจริญเติบโตของเขาพัฒนาการของเขา ว่าจังได้นกเขาน้อย สองตัวหายใจเงียบเงียบเดียวนะครับ ห้างกับบ่เป็นตา ลูกอยู่เฮ็ดห้างกับบ่หนานะครับ เฮ็ดบางบาก แต่ลูกเขาก็นิ่งนะครับบ่ บ่ดิ้นหรือว่าบ่กระเสือกกระสนจนตกห้าง นะฮะที่ กังวลใจกระยานมดแดงสมแล้วครับกัด แต่เมืองแล้วเขาโตใหญ่แล้วนะครับเริ่ม มี ขนปีกออกนิดๆแล้ว ค่ะ คงสิบ่มีปัญหาเรื่องมดแดงแล้ว เฮาเฮ็ดสวนนะครับปลอดสารเคมี นก ก็สิมาอาศัยไผเพิ่ง บ่ว่าจะสิเป็นนกบ่ว่าจะสิเป็นผึ้ง นะครับ เขาก็ได้อาศัย ถ้ามีสารเคมี ถ้าเฮาฉีดพ่นนกก็บ่สามารถสิอยู่ได้ เพราะว่าเฮ็ดสวนก็เน้นไปทาง ปลอดสารหลายกว่า บ่ บ่ได้เน้นผลผลิตอิหยังมากมายเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดสวนที่ใหญ่โต เฮ็ดสำหรับครัวเรือนพอได้กินนะครับสำหรับปลูกมะนาว เน้น ใส่น้ำหมักชีวภาพน้ำส้มควันไม้ครับ